วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่ทุกคนเนี่ยก็ทวงกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ นั่นก็คือ Thorne นั่นเองนะครับ แล้วผมก็จะมาเล่น build ใหม่ด้วยนะครับผมจะเป็น build Frost Hammer นะ ก็คือค้อนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นค้อนที่ค่อนข้างโกงนะ และ Thorne เนี่ยเป็นตัวที่ออกค้อนคุ้มมากๆเลยครับ เพราะว่า Thorne เนี่ยเป็นตัวที่มีพลังโจมตีเยอะนะครับผมพอค้อนเนี่ยมาแสดง damage ออกมาเนี่ยตอนที่มันยิงนัดแรกเนี่ย damage จากค้อนคือแรงมากๆนะครับผมแล้วก็ยังได้ slow อีกนะมาทำให้ตัวของ Thorne เนี่ยคือไหลได้ง่ายขึ้นนะครับผมและ Thorne เนี่ยก็ยังได้ buff มาด้วยนะมาเลยทำให้ Thorne ใน patch นี้ ก็ค่อนข้างมีคนหยิบมาเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่า Thorne มันก็มีเงื่อนไขในการเล่นนะครับ มันไม่ใช่ carry ต้นเกมอ่ะมันเป็น carry ที่ต้องการ item อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเราก็ต้องมีวิธีการเล่น เพื่อจะส่งให้ Thorne เนี่ยมันถึง late game และเก่งให้ได้นะครับผมส่วนมีวิธีการเล่นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปรับชมกันในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาให้ดูแนวทางการเล่น Thorne ใน patch นี้นะครับ ก็เนื่องจากหลายคนเนี่ยขอกันเข้ามานะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า Thorne เนี่ยมันจะเก่งในช่วง timing ตรงไหนนะครับผม Thorne เนี่ยเป็นตัวที่เก่งตอนกลางเกมถึง late game เลยนะครับผมกว่าตัวมันเนี่ยจะแบบแบกได้นะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยตัวมันแทบจะไม่ได้เก่งเลยนะครับ ยืนเลนเนี่ยก็ไม่เก่งนะครับผม <laughs> ก็คือต้นเกมมันแทบจะเล่นไม่ได้เลย แต่ว่ามันยังมีดีที่ ulti นะครับผมตรงนี้ผมพลาดหรือเปล่า ผมว่าผมพลาด จริงๆผมไม่ควรที่จะเดินเข้าไปแบบนั้นนะ ก็แค่รอให้เขาเคลียร์ creep ครับ แล้วพอ creep จะตายเนี่ย เราค่อยเดินเข้าไปยิงทีหนึ่งนะครับผม ไม่ควรที่จะเดินเข้าไป trade แรกเนาะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่ตัวที่ยืนเลนสู้เลนเฟนิกได้ มันแทบจะยืนเลนสู้เลนตัวอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นั่นแหละ พยายามให้เขาเคลียร์ creep มานะครับผม และเราก็รอรับ creep เอาดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเดินมาดูดป่าตัวหนึ่งเนาะ เพราะผมเสีย creep ไป1ตัวนะครับ เนื่องจากเข้าเลนไปแล้วก็โดนไล่ออกมาเนาะ การที่เราไปดูดป่าตัวหนึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายอะไรแล้วนะโอเคเนี่ยผมจะเล่นแบบนี้พอนะครับ จะไม่เข้าไปยิงแล้ว เพราะผมรู้สึกว่าผมเข้าไปยิงเนี่ยแล้วผมโดน damage กลับมาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบยอมเลนอะเราไม่ได้เล่นแบบจะไปสู้เลนอะไรเนาะ เพราะเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าตัวเราเนี่ยต่อให้สู้เลนไปเนี่ยยังไงมันก็แพ้อยู่ดีนะครับ แล้ว rune นะครับถ้าเกิดทุกคนมีคำถามว่า rune Rampage ดีไหมนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น มันจะดีก็ต่อเมื่อเรามีของอะทุกคน แต่ต้นเกมมันค่อนข้างอ่อนมากเลยนะ rune Rampage นะครับ ส่วน rune Onslaught เนี่ย rune เจาะเกราะเนี่ยผมว่ามันเล่นง่ายกว่านะครับในช่วงต้นเกมเนาะมาเล่นกับ ulti มันจะแรงเลยนะครับ โอ้โอเคผมได้ต้องมอบตัวแล้วถ้าเกิดมีบัตเตอร์ไฟแบบนี้ผมก็ต้องยอมครับ สังเกตตรงนี้เลยทำไมผมถึงไม่วิ่งไปเลนบนเพราะผมวิ่งไปเนี่ยผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเลนบนเนาะเราวิ่งไปเนี่ยไงมันก็ไม่ทัน fight ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือตัวอะไรเราคือตัว late game ครับเราก็วิ่งหา creep นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยคือแพนด้าไปบนแล้วนะครับคือ offlane ว่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รีบมาเคลียร์เลน offlane ก่อนนะใช้ ulti เคลียร์ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบ warp กลับขึ้นไปเลนบนนะครับอันนี้คือเทคนิคการหาเงินนะครับผมในกรณีที่เราแบบ โดนกดเลนมาแล้วเราแบบ ต้องการเงินนะครับเราสามารถเล่น way นี้ได้นะครับผมซึ่งเพื่อนไม่ด่าแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนด่าเนี่ยคือแปลว่าแบบ ก็ต้องคิดนิดนึงนะว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยคือเขาเข้าใจเกมมากพอ แค่ไหนนะครับ คือ carry เป็นตัวที่ต้องการเงินน่ะถ้าเกิดเขาอยากให้ carry จนเนี่ยคือเขาก็ ต้องเล่นกัน4คนให้ไหวโดยที่เขาไม่ต้องพึ่ง carry ถูกป่ะถ้าเกิด carry เล่นไม่ได้เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาด่ามาว่า carry นะครับผมถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจในจุดนั้นนะว่าทำไมแบบเฮ้ยเล่น carry เดินไปเลน offlane ทำไมนะครับ ให้ผมได้ค่าเนี่ย สวยอ้าวสวยเฉยไอ้แก๊กโดนผมไปนะ อันนี้คือข้อดีของ rune Rampage นะครับผม ถึงเรามาดูช็อตเมื่อกี้ rune Rampage เลยอะ rune Onslaught นะครับผม rune เจาะเกราะนะครับโอเคเรากลับไปพูดจุดเมื่อกี้นี้ใหม่ที่กบวิ่งเข้าไปแล้วทำไมผมถึงไม่วิ่งตามกบเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมไม่มี skill อะไรเล่นแล้วผมไม่มี ulti แล้วผมไม่เหลืออะไรแล้วต่อให้กบรวบได้ผมก็ฆ่าไม่ได้ครับด้วย damage ทุกคนดู damage ดิยิงแบบเปาะแปะทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่น Thorne เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าตัวเรามันเก่งตอนไหนมันอ่อนตอนไหนนะครับผมเราก็เล่นให้ได้แบบนั้นเราให้เล่นให้มันเป็นตัวเองมากที่สุดเราอย่าไปเล่นตามเพื่อนนะถ้าเกิดแบบเพื่อนบอกเฮ้ยบวกดีบวกดีแต่ตัวเรามันบวกไม่ไหวอะทุกคน มันก็ฝืนเล่นฝืนบวกแล้วมันก็แพ้นะครับ ผมยืนหลัง creep นะ ไอ้แกมันก็พยายามอะทุกคนแต่ว่าเพื่อนผมมาแล้วนะ แล้วผมโยกแล้วผมยิงเฮ้ย ผมเจ็บอยู่นะ ผมเจ็บอยู่นะ ผมไปต่อไม่ได้นะตรงนั้นแต่ผมขอเล่นกับแก๊กแล้วกันนะถ้ารวบได้ก็บันเทิงครับผมบอกเลยว่ามีบันเทิงก็โป้ง แตก ตอนนี้เราก็ให้กำลังใจฟอร์เรนเนาะเราไปทำอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ เคคลิปครับผม จริงๆผมอยากจะกลับบ้านเลยนะเพราะว่าเลือดผมเนี่ยน้อยเกินไปนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นตาย4เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถฟาร์มได้เพื่อผมยิงป้อมบนได้ด้วยนะแต่ว่ามันก็จะเสี่ยงอยู่ถ้าเกิดผมจะยิงป้อมบนนะ แต่จะยิงได้ทุกคนเราไปเก็บเลือดหลังป้อมเลยปะล่ะไปดิ โอ้เฟนิก โอเค เหมือนเลือดที่เก็บมาก็โดนเฟนิกเอาไปแล้วนะครับ <laughs> เหมือนเพื่อนจะรอเล่นนะส่วนผมจะรอยิง ulti อยู่ห่างๆอย่างห่วง โอเคผมเคลียร์กลางดีกว่านะ ขออนุญาตเคลียร์กลางเลย อยากรีบเคลียร์รีบไปผมกลัวว่าบัตเตอร์ไฟมันจะมาอีกนะครับถ้าเกิดบัตเตอร์ไฟมาโอกาสมันไหลสูงนะ เปิดให้ก่อนได้ครับแล้ว ulti ปั๊มหมูไม่ตาย เมื่อกี้นี้ที่เลือกเปิดเนี่ยเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาอยู่ใต้ป้อมแล้วเรามี3คนทุกคน เหมือนบัสจะโชว์อภินิหารแล้วนะครับ ไปครับฟอร์เรนติโนเข้าไปครับตรงนี้ แล้วผม ยิงแบบเป็นกำลังใจให้แล้วเดินกันมา4คนแบบนี้ครับผมต้องถอยนะ จริงๆอ่ะผมเล่นต่อได้แต่ทุกคนว่าถ้าเกิดแก๊กมัน flick มาดูดผมต่อเนี่ยผมก็จบชีวิตเหมือนกันนะผมไม่มีข้อมูลว่าแบบ แก๊กมัน flick หรือยังด้วยนะครับ ไม่แต่เหมือนมัน flick ใส่ผมข้างบนปะ ใช่ไหม จำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> แก่ทุกคนเริ่มโอ้ย กด flick นะทุกคนเมื่อกี้นี้แต่ผมว่าผม flick ไม่ติดอะคือมันไม่ไปให้ผมอะ ถ้า flick ติดช็อตเมื่อกี้นี้ผมอาจจะได้ ไหลด้วยนะครับมี ulti ด้วยนะแต่ว่า flick ไม่ติดอะเสียดายจังเลย รถถังที่เลนบนสองคันเลยนะครับผมก็ได้มา200นะวิ่งหาเงินครับเล่นทอน ผมคิดว่าตอนนี้เราได้ไอเทมที่ช่วยในเรื่อง damage ต้นเกมมาแล้วอย่างโอมิอาร์มนะ การลด cooldown ของ Thorne เนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นพลังโจมตีนะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม ถึงออกบูล cooldown นะครับผมนั่นแหละเราอยากได้พลังโจมตีนะครับ แล้วโอมิอาร์มก็ค่อนข้างตอบโจทย์ด้วยอุ้ยผมยิงแรงแล้วนะทุกคน รวบได้แบบนี้ก็ ปรับยิงให้ ผมต้องมาทางนี้แล้วทุกคนผมต้องมาทางนี้แล้ว ปุ๊บ ปุ๊บติ โอเคสวย ได้อยู่ไหม เฮ้ยผมว่าผม damage พอนะเฟนิกอะ ยิงยิงยิงโอ้หลบ อ๋อรอตายอย่างช้าๆครับผม ผมว่าเกมนี้เราไม่แย่นะต้นเกมแต่ว่าผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นเนาะแต่ก็ไม่ได้จนอะเงินธรรมดานะเท่าที่ผมสังเกต 5,400 8 นาทีผมว่าเงินธรรมดาอยู่ ขออนุญาตเคลียร์บนก่อนนะเดี๋ยวไปช่วยครับเพื่อนๆโอเคฟอสแฮมเมอร์เรามาแล้วครับ ไอเทมทีเด็ดของ Thorne ใน patch นี้เลย มาทำให้ตัวของ Thorne เก่งไวขึ้นด้วยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะ damage มันจะพอเล่นในช่วงต้นเกมนะครับ ปักปัก ulti ไม่มี flick นะทุกคนถ้าเกิดมี flick ก็น่าจะได้เล่นอยู่ อบรวบได้ครับตรงนี้เรียบร้อย โอเคผมรอด ก็ประจาผมสุด โอ้โห รอดไงอ่ะพี่จ๋า มีแต่สวนเท่านั้นมีแต่สวนกับสวนควิกแล้วอีกซี่กำลังเดินมา อ้าวแล้วอีกซี่ไม่ยกให้ผมเรียบร้อย <laughs>
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตรงนี้ผมต้องวิ่งล่างนะครับทุกคนเพราะว่า เลนกลางก็ให้เค้กซี่รับนะผมมารับเลนล่างทำไมถึงมารับเลนล่างใน wave นี้เนาะ เราจะได้อีก wave หนึ่งเลยนะครับผม แต่ว่าผมมารับ wave แรกไม่ทัน มันตายก่อนนะไอ้มันม่วงมันโหดร้ายเกิน ถ้าเกิดผมมารับ wave แรกทันเนี่ยผมจะได้รถถังด้วยนะ ซึ่งก็จะได้เงินมากกว่าที่ผมวิ่งไปเลนกลางนะครับผมเห็นปะเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญนะครับผมในการหาเงินให้รวยนะ เล่น carry แบบทอนี่ต้องหาเงินเป็นเลยนะจริงๆก็ต้องเล่น carry ทุกตัวต้องหาเงินเป็นเนาะเราต้องเลือกว่าเราทำอะไรแล้วเราจะคุ้มที่สุดอะ เราจะได้เงินมากที่สุดนะครับ เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องทำเกมเลยเราแค่คิดถึงเรื่องฟาร์ม แล้วก็มาเล่น fight
Or it's time to take
ให้ทีมให้ได้เนาะมี damage มาให้ทีมให้ได้อะส่วนเรื่องทำเกมเนี่ยเราให้ทีมทำไปนะครับส่วนเราเนี่ยก็รอเล่นจังหวะ2เล่นตามนะครับ ทีมเล่นตรงไหนคือเราก็ไปรอเล่นตรงนั้นเนาะ หน้าที่ของ carry มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน
Aim high and
โอ๊ย ปิ๊กดูดหรือเปล่าทำอะไรอ่ะ โอเคทำอะไรครับอ้วนตายไปนะ กระสุนสุดท้ายนี่คือแรงนะครับผมคือกระสุนที่ยังบั๊กอยู่นะ 2,000นะทุกคนเมื่อกี้นี้เห็นปะ แค่ skill 1ก็เจ็บแล้วโอ๊ยหลบ ยิงไปแล้วตาย แล้วน่าจะตายต่อนะ ขอแค่กบอย่าตายก็พอโอเค แล้วยิงป้อมสวยงาม ผมอาจจะไม่ได้สับกระสุนอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นทอนแบบช่ำขนาดนั้นกลัวสับกระสุนมั่วในบางไฟนะ แล้วมันทำให้เล่นเสียไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
Big change?
เลือกที่จะไม่สับแล้วกันนะครับผม
Usually there.
แต่ไม่ได้แปลว่าผมแบบไม่อยากฝึกสับกระสุนนะแต่ว่า ยังไงผมก็ไม่ได้เล่นฮีโร่ตัวนี้บ่อยอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้ฝึกทักษะในการสับกระสุนนะแต่ถ้าอยากเล่นฮีโร่ตัวนี้ให้มันคุ้มเนี่ยผมว่าฝึกทักษะในการสับกระสุนเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับเนี่ยอย่างจังหวะอย่างเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนม่วง3เม็ดแล้วก็ยิงนะครับหรือจังหวะก่อนที่เราจะสไลด์เนี่ยเราก็ม่วง2ฟ้า1นะครับไม่จำเป็นต้องใส่เหลืองนะ เหลืองมาแค่ slow แล้วก็ stun เฉยๆ นวดไปก่อนครับนวดไปก่อนครับนวดไปก่อนครับกระสุนหมดอุ้ย สไลด์ยิงหนึ่งทีอุ้ยรวบสวยปัก อุ้ยอ้าวแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ได้เล่นแบบนี้ได้เล่นแบบนี้ วัดแล้วนะ อันนี้ก็ต้องเมก้าหรือเปล่ามีโดดไหมเนี่ยนายยังไงบัตเตอร์ไฟ มีอะไรหรือเปล่าล่ะครับมาดิ mega kill เอาเรื่อง ถือว่าเปิดคลิป Thorne ในซีซั่นนี้ได้สวยครับด้วยการ mega kill ไปเล่นคนเดียว <laughs> ลิเลียฝั่งตรงข้ามถึงขั้นต้องบ่นเราเลยนะ เอาดาวไปเลย <laughs> โอเค โอเคเดี๋ยวผมรีบจบเกมให้ อุ้ย เฮ้ย damage ยิงป้อมเมื่อกี้นี้แรงมากเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ Frost Hammer เนี่ยมันติดป้อมได้เปล่า ถ้ามันติดป้อมได้นี่คือโอเคมันแรงอะนัดแรกโคตรแรงอะ เรียกว่ายิงหน้าบ้านนะผม โอเค GG ครับ ผมว่าคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะได้ แนวทางการเล่นไปเยอะพอสมควรนะสำหรับการเล่น Thorne ให้มันรอดอะทุกคน เพราะผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็ ใน rank ส่วนใหญ่นะ ก็เล่นไม่ค่อยรอดนะครับ เพราะว่าเหมือนแบบ เล่นเกิน limit ของฮีโร่มันอะ ฮีโร่มันแบบ ต้นเกมต้องยอมอะแต่กลางเกม late game ต้องเอานะครับผม ถ้าเกิดกลางเกม late game แล้วยังเอาไม่ได้เนี่ย ก็ อาจจะชนะเกมยากอยู่นะครับผม เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่เล่นเราต้องเอาเยอะนะในช่วงที่ timing ตัวมันเก่งนะครับผมเกมนี้ก็ทำ damage ไป 31% นะก็ถือว่า เยอะนะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแนวทางการเล่น Thorne ใน patch นี้นะครับผมก็เก็บ mega kill มาให้ทุกคนได้ด้วยนะครับผมก็น่าถูกใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ